สวัสดีครับพวกเราไทยโอเวอร์
สวัสดีครับ เราไทยโอเวอ ร์โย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 ชาว Duelist ทุกคน โย
โย
วันนี้เราทำอะไรกันครับ ชาว Duelist
วันนี้ผมอยากจะมาสอนทุกคนเล่น Duel Rush
ลักลักลักลัสหรือต้องเสียงไงลักลัด
Rush
ลัก
Rush
ลัชลัชลักขโมย
ต้องมี อันนั้นมันลัก
อะไรโอเค ช้ากันไปละ
โอเคสำหรับวันนี้เราก็อยากจะมาสอนเพื่อนๆเล่น Duel Rush รวมทั้งตั้งแต่ basic เลย เพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้เข้าใจวิธีการเล่น Duel Rush ก่อน แล้วหลังจากนี้เป็นต้นไปเราจะได้ทำคลิปเล่น gameplay ของ Duel Rush มาให้เพื่อนๆได้ดูกันเรื่อยๆเลย
โอเค
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพสนามของ Duel Rush กันก่อนเลย
คาดามพับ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 
นี่ก็จะเป็นสนามของ Duel Rush นะครับผมเพื่อนๆน่าจะเห็นเมาส์ผมแล้วตอนนี้
คุณ คุณสงสัยอะไรไหมทำไมว่าช่องไทยมันน้อยจัง
ก็เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่ากฎสนามของ Duel Rush เนี่ยจะมี monster เพียงแค่3ช่องเหมือนกับ Duel Link ในมือถือเลย แต่วิธีการเล่นไม่เหมือนกับ Duel Link นะ
ครับผม
เพื่อนๆอาจจะเคยเล่นยูกิหรือว่าได้รู้จักกับยูกิมากันมาบ้างแล้ว ซึ่งอันนั้นเขาจะเรียกกฎนั้นว่า Master Rule ซึ่ง Master Rule เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปในทุกๆปีเลย
ครับผม
จนถึงปี 2020 นี้เองก็เปลี่ยนไปแล้วเหมือนกัน แต่ว่าอันนั้นคือยูกิปกติ แต่ว่า Duel Rush เนี่ยถูกแยกออกมา ให้เป็น 2 แพลตฟอร์มเลยก็คือตอนนี้กฎ Master Rule ก็จะเล่นใน Master Rule ไปกฎ Duel Rush ก็จะเล่นในแบบของ Duel Rush ไป
ครับผม
ซึ่งเราจะมาทำความรู้จัก
เฮ้ยไม่มันต้อง3สิเพราะว่า Duel Link ด้วยที่เป็นเกมมือถือ
อ๋อใช่ใช่ใช่มันต้องเป็น3แต่เพราะว่า Duel Link ก็จะเป็น แต่ว่า Duel Link เนี่ยก็ใช้ Master Rule ร่วมกันกับธรรมดาแค่ว่า
แค่ ลดช่อง
ลดช่องลงเหลือ3ช่องเหมือนกัน
โอเคมาเริ่ม
โอเค
Duel Rush กัน
Duel Rush นะครับ เราจะมาทำความรู้จักแต่ละช่องที่เราเห็นตรงนี้กันเลยนะครับผม ช่องแรกเลยก็คือ
เอา deck ไปช่อง deck ก่อน
เอา ช่องนี้ก็คือช่องขวาล่างสุดนี้เลยฮะ
ครับผม
เราจะวาง deck ของเราซึ่งในกฎของ Duel Rush เนี้ยก็เหมือนกับ Master Rule เลยก็คือเราจะต้องมีการ์ดขั้นต่ำทั้งหมด
ขั้นต่ำ
40 ใบ
ไม่เกิน
และไม่เกิน 60 ใบครับ
โอเคครับผม
โอเค ต่อมาก็ช่องข้างบน deck ก็คือสุสาน เหมือนกับกฎของ Master Rule เป๊ะๆเอาจริงๆแต่ละช่องที่เราเห็นในนี้นะฮะมันก็คือช่องจาก Master Rule นั่นแหละครับผม จากช่องซ้ายล่างก็เป็นช่องของ Extra Deck
อ่าฮะ
แต่ปัจจุบันนี้ Rush Duel ยังไม่มี Extra Deck นะครับ เพราะงั้น
ก็ มันมีช่องมาแล้วก็น่าจะมีในอนาคตแล้วนะ
น่าจะมีในอนาคตแน่ๆครับ
ข้างบนสีเขียวคืออะไรครับ
มันคือช่องของเวท field นั่นเอง
โอเค
เพื่อนๆอาจจะถามว่าแล้วช่องออกนอกเกมอยู่ไหน ซึ่งปกติยูกิหรือ Master Rule ก็ไม่มีช่องนี้อยู่แล้ว เพราะว่ามันคือการออกนอกเกมก็คือต้องเอาออกจากกระดานไปเลย
ก็โยนทิ้งไป
ใช่
โอเค
โอเค และช่อง3ช่องข้างบนก็คือช่อง monster และ3ช่องข้างล่างตรงนี้ก็คือช่องของเวทกับดัก
Detail ช่องข้างบนนะครับ คุณก็จะเห็นว่าจะมีเป็นเหมือนแนวนอนก็คือการเซตตั้งป้องกัน
ครับ เนี่ยเราจะเห็นกรอบๆอยู่ตรงนะ
ก็เข้าใจง่ายๆตามกัน
ครับผม
โอเคครับผมว่าด้วยเรื่องสนามไปแล้ว
ต่อไปว่าด้วยเรื่องของ phase การเล่น
อ่า
phase การเล่นเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น4 phase ง่ายๆเลย
อ่า
ก็คือ standby phase
อ่า
แล้วก็ standby phase ผมมองว่ามันอาจจะเป็นรวมกับ draw phase ไปเลยแล้วกัน
อ่าฮะก็ main phase
ใช่ซึ่ง draw phase ของ Duel Rush เนี่ยมีกฎที่แปลกๆอยู่แต่เดี๋ยวเราค่อยอธิบายกันในภายภาคหลังแล้วกัน
ต่อจากนี้ค่อยไป
ต่อมาก็จะเป็น main phase
ที่หนึ่ง
main phase ที่1ถ้าใน Master Rune เนี่ยจะเป็น main phase 1และ main phase 2แต่ว่าใน
อ่า
Rush Duel เนี่ยจะขอเรียกตรงนี้ว่า main phase เฉยๆเลย
อ่าฮะ
ซึ่ง main phase เนี่ยก็คือ phase ที่เพื่อนๆจะสามารถลง monster ลงหมอเวทกับดักใช้นู่นใช้นี่ได้เต็มที่
อ่าโอเค
ต่อมาก็จะเป็น Battle Phase
แบทเฟส
ก็คือ phase ที่เราจะเอา monster โจมตีใส่คู่ต่อสู้นั่นเอง
อือหือ
และสุดท้ายจะเป็น end phase ทันทีก็คือหลังจากที่ Battle เสร็จเพื่อนจะต้องจบ turn ทันทีครับผม
มันจะไม่มี main phase ที่สอง
ก็คือไม่สามารถหมอบกับดักหลังจากที่ตีได้แล้ว
อ่า
เพราะงั้นเพื่อนๆก็ต้องหมอบของอะไรให้เตรียมพร้อมก่อนที่ตัวเองจะตีเรียบร้อย
ให้ดีๆโอเค เรื่องของการจั่ว
ผมขอบอกเกี่ยวกับเรื่องของการ์ดก่อนแล้วกันครับผม
โอเค
การ์ดเนี่ยเราจะมีการ์ดทั้งหมดตอนนี้มันมีทั้งหมดกี่ประเภทนะ4ประเภท
อ่าใช่ใช่
ก็คือ monster ปกติ
ครับผม
monster effect
อ่า
แล้วก็การ์ดเวท
อ่าฮะ
แล้วก็กับดักครับ
โอเค
ซึ่งตอนนี้การ์ดทั้ง4รูปแบบก็คือจะเป็นการที่พวกเราคนเล่นยูกิก็น่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วก็คือมี monster effect มี monster ปกติมอนเวทแล้วก็กับดัก
ดูรูปแบบการ monster ก่อนที่เปลี่ยนแปลงไป ก็คือถ้าของธรรมดาก็จะเป็นดาวติดข้างบนแต่ครั้นี้คือจะเป็นดวงเดียวแล้วก็เขียนเลข7เลย
เดี๋ยวผมเอารูปนี้มาให้เห็นชัดๆกันเลยดีกว่าน่าจะเห็นชัดเพื่อนๆน่าจะเห็นชัดกันทุกคนนะ
อ่า
เดี๋ยวผมขอหลบเอาที่หลบหน่อย
โอเค
นี่ก็จะเป็นภาพของ
คุณไปวงตรงดาว
การ์ด monster เนาะ
ใช่
นี่ตรงกระดาวจะเขียนไว้ตรงนี้เลยก็คืออ่านเห็นได้ง่ายขึ้นไม่ต้องมานั่งนับลูกแก้ว
เลเวล แล้วก็ ATK Defense
ATK Defense ก็เขียนอยู่ตรงนี้อย่างชัดเจน
อันนี้คือ Monster Effect
แล้วก็ เอฟเฟกเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพรวมอีกภาพหนึ่งขึ้นมาให้เอฟเฟกของ monster เนี่ยมันจะถูกแก้ไขใหม่จาก duel ปกติ
อือหือ
ก็คือปกติแล้วเนี่ยเอฟเฟกของยูกิเนี่ยโอ้โหมันยาวเหยียดเลยแล้วมันก็เขียนติดกันติดกันติดกันเยอะๆถูกต้องไหมครับ
อือหือ
แต่ว่าภาคใน Duel Rush เนี่ยเขาจะเปลี่ยนใหม่ก็คือเขาจะเขียนเป็นวงเล็บด้านหน้าไว้ว่า requirements ครับผม
อืม
requirement ก็คือ ค่า cost ต่างๆที่เราต้องใช้จ่ายก่อนที่จะใช้เอฟเฟกต์
อือหือ
การ์ดยูกิปกติแล้วเนี่ยเขาจะเขียนรวมกันซึ่งทำให้คนเกิดอาการสับสนว่าเฮ้ยตกลงเราต้องจ่ายก่อนแล้วถึงเอฟเฟกต์เกิดหรือว่ายังไงกันแน่หรือว่ามันคือเอฟเฟกต์ทั้งหมดเลย
ถ้าคุณคิดภาพไม่ออกคุณก็ลองไปอ่านเอฟเฟกต์ของShooting Star Dark Dragon จะเห็นความเล็กและก็แออัด
ซึ่งก็มีตัวหลายๆตัวที่แออัดกว่านั้นนะ
อ่า
แต่ว่าผมมองว่า Duel Rush ในอนาคตก็คงจะแออัดเหมือนกัน
อาจจะ
อาจจะแออัดกว่าด้วย
โอเค
แต่ว่าตอนนี้ยังมีไม่เยอะเพราะงั้นก็ยังก็จะเป็นเอฟเฟกต์ง่ายๆง่ายๆแค่นี้
คุณลองย่อแล้วก็ไปที่เวทต่อ
อ่ะ
ย่อกันก่อน
โอเค
โอเค
อันนี้ก็เป็นการ์ดเวทก็เหมือนกันการ์ดเวทก็จะมี Requirement แล้วก็ เอฟเฟกต์เหมือนกัน
ก็ ยังคงไม่มีเวทความเร็วสูง
ยังไม่มี
ยังเป็นเวทปกติอยู่
เวทความเร็วสูงไม่มีเวทต่อเนื่องยังมีแค่เวทปกติอยู่
basic เวทก็จั่วทำลาย search ยังคงมีใน basic ของยูกิ
ยังมี ครับผม
โอเคครับผม
มอนเหลืองก็ปกติเนาะไม่มีอะไรครับข้ามไป
ส่วนมากมอนเลเวล4ดาวหรือต่ำกว่าจะพลังไม่เกิน 1,500 ที่ดูกันมา
ใช่ใช่
นอกจากจะมีเอฟเฟกต์บวกลบอะไร
ตีสูงสุดนี่น่าจะ 1,500 แล้ว
ใช่
ตอนนี้เท่าที่เห็นนะ
โอเค
แล้วทีนี้เราอยากจะให้เพื่อนๆได้รู้จักกับอีกสิ่งหนึ่งเลยที่ยิ่งใหญ่มากๆใน Duel Rush ณ ปัจจุบันนี้นะ
นั่นก็คือ
นั่นก็คือ Maximum Summon
ไอ้ Maximum โชคัง
ก็จะเป็นรูปแบบการอัญเชิญแบบใหม่ของยูกิ Duel Rush เลยนะครับผม
มันไม่ใช่ Vanguard ฮะ Vanguard เขาต่อ2ใบแต่ยูกิคือเอา3เลย
3ใบต่อกันเลย ซึ่งการอัญเชิญ Maximum เนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายในช่วง gameplay หลังจากนี้ให้ดูทุกคนได้ดูนะครับผม
นี่คือเกริ่นไว้ก่อน
เดี๋ยวเรามาเข้าใจ phase เมื่อกี้เราเข้าใจ phase แล้วก็เข้าใจเอฟเฟกต์การ์ดไปแล้วเนาะ
เอาระบบการจั่วก่อนที่เขาเปลี่ยนแปลงไป
เดี๋ยวเราเริ่มทั้งหมด ตั้งแต่ Standby Phase ใหม่เลย
โอเค
โอเคครับก็เข้าสู่ Standby Phase แล้วก็ Main Phase 1เนาะ ก่อนอื่นเลยก็คือเรากับคู่แข่งจะต้องต่อยิงฉุบกันก่อนด้วยกฎสามัญหรือว่าจะเป็นการทอยเหรียญก็ได้แล้วแต่ที่เพื่อนถนัดแต่ทอยเหรียญก็ต้องระวังนิดนึงอาจารย์อาจจะมา
อ่าฮะ
ยึดเพราะว่าบอกว่าเล่นการพนันได้ซึ่งผมก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอก
โอเคเริ่มการ์ดที่4ใบบนมือ ผู้เล่นคนแรกจะเริ่มก่อนไม่มีสิทธิ์ตีคนที่หลังมีสิทธิ์โจมตี
มึงจะพูดเร็วไปปะ
ไม่ก็เดี๋ยวค่อยเข้าระบบไงมันเป็น basic อยู่แล้ว
ครับผม
ต่อไปต่อคุณเลยเริ่มกันเรื่องระบบการ์ดการเล่น
โอเควิธีตั้งแต่ turn แรกเลยคือเราจะมีการ์ดบนมือ4ใบถูกต้องไหมครับและเมื่อเข้า turn ตัวเองมาสมมติเราปล่อยยิงฉุบชนะแล้วเราได้เริ่มก่อน เราจะได้จั่วการ์ดเพิ่ม1ใบเป็น5ใบทันทีครับผม
โอเค
ซึ่งนี่ก็คือ Standby Phase และ Draw Phase จบไปแล้ว แล้วก็จะถูกตัดเข้า Main Phase 1โดยอัตโนมัติทันที
ฮะ
ใน Main Phase ที่1เนี่ยครับ
การอัญเชิญ monster
การอัญเชิญ monster ของ Rush Duel เนี่ยแตกต่างจากการอัญเชิญ monster ของ Master Rune ครับผม เพราะว่าใน Duel Rush เราจะสามารถอัญเชิญปกติกี่ครั้งก็ได้
อ่าฮะ
ยกตัวอย่างผมจะยกตัวอย่างให้ดูยกตัวอย่างเช่นผมอัญเชิญ Spell Archer ลงมาในสภาพตั้งโจมตีอย่างนี้นะครับ
นี่คือครั้งที่หนึ่ง
ครั้งที่1และผมก็ยังอัญเชิญปกติ Mystic Dealer ลงมาสภาพตั้งโจมตี
นี่คือครั้งที่สอง
และครั้งที่3ผมอยากจะอัญเชิญ Seven Road Magician เนี่ยผมก็ต้องมันเป็นเลเวล7ใช่ไหมครับผม monster เลเวล7และ8ขึ้น7ขึ้นไปจนถึงเลเวล10เลยจะต้องสังเวย
อ่าฮะ
monster 2ตัว
สองตัวใช่
ถ้าเป็นเลเวล5กับ6ก็คือสังเวย1ตัว
อ่า
ผมจะอัญเชิญ Seven Road Magician ผมก็ต้องเอาการ์ด2ใบนี้ลงสู่สุสานไปก่อน
คุณก็ต้อง สองใบ
สังเวย2ใบเพื่ออัญเชิญ Seven Road Magician ลงไป
อ่า
ซึ่งระหว่างนี้ถ้าเกิดเรามีสมมติผมมีการ์ดบนมือเพิ่มอีกสมมตินะ ผมก็ยังสามารถแปะอัญเชิญลงมาอีกก็ได้
อือฮึ
และจะสังเวยลงอีกก็ได้
ใช่ครับผม
ตราบใดที่คุณยังอยู่ใน main phase คุณอัญเชิญได้ ทีๆเลย
Infinity
Infinity ทีๆเลย
ใช่ครับ
แล้วต่อมาเราก็จะสามารถที่จะใช้เวทหรือจะหมอบเวทหรือกับดักไว้ก็ได้
คือกับดักก่อนจะใช้เราต้องเซตคว่ำไว้ก่อนนะครับแล้วผ่านไปหนึ่ง turn
ไม่สามารถใช้จากบนมือได้เนาะหรือว่าใน turn ที่ set ความก็ไม่สามารถใช้ได้
อ่าฮะ
ยกเว้นแต่
ผ่านไปหนึ่ง turn
จะมีเทคของมันบอกว่าสามารถใช้ได้
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้ Duel ยังไม่มีนะครับ
โอเค
โอเค ต่อมาก็จะเป็น phase ของการ Battle
Battle
Battle นี่ก็จะเหมือนกับ Master Rule เลย แล้วก็คือใช้ monster โจมตีสั่งโจมตีไปนะครับ
อืม
ซึ่งเกมนี้ถ้าอีกฝ่ายยังมี monster อยู่บนสนาม เราจะต้องตี monster ตัวนั้นก่อน ไม่สามารถที่จะข้ามไปตีใส่ผู้เล่นโดยตรงได้
ยกเว้นจะมีเอฟเฟกต์ที่สามารถให้ตีโดยตรงหรือทำอะไรกับ
ยกเว้นแต่มี ใช่
LP
ใช่ใช่ใช่
เลือดยังใช้คำว่า LP หรือ Life Point เหมือนเดิมครับผม
ครับ
อยู่ที่ 8,000
ใช่ก็ยังเหมือนกับ Master Rune ก็คือมี LP 8,000
อือฮึ
แต่ข้อดีของมันขึ้นมาหน่อยก็คือในการ์ตูนก็ใช้ LP 8,000 เหมือนกันแล้ว
ไม่หลอกลวงยูกิที่ 4,000 แล้วก็จั่วเทพ
จั่วเทพยังมีอยู่จั่วเทพยังมีอยู่
<laughs> โอเคโอเคต่อต่อ
โอเค แล้วก็ผมขอบอกวิธีการอัญเชิญแบบอีกแบบพิเศษอีกแบบหนึ่งหน่อยก็คือ ตัวการอัญเชิญแบบ Maximum เนี่ย
คุณ
เดี๋ยวผมขอปิดภาพสองภาพนี้ก่อน
โอเค
โอเค การอัญเชิญแบบ Maximum เนี่ยครับ มีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือ คุณจะสังเกตได้ว่าไอตัวการมัน10ดาวโหมันเยอะมากๆเลยพี่มันอัญเชิญยังไงวะ ต้องสังเวย2ตัวแล้วก็ลงอีก2ตัวเนี้ยเหรอ ไม่ใช่นะครับ การอัญเชิญแบบ Maximum เนี่ย ถ้าเกิดว่าเรามีการ์ด3ใบเนี้ยหรือว่าการ์ดที่มันครบเงื่อนไขของ Maximum Card เนี่ยครับใช่ไหมฮะ ครบ3ใบ เราจะสามารถ Special Summon หรือประกาศ Maximum Summon จากบนมือได้ลงไปบนสนามได้ทันทีเลย
อารมณ์จะเหมือนการเรียกเพนดูลัม
ใช่ใช่
เรียกมาเลยไม่ต้องสนใจเลเวล
ไม่ต้องสนใจเลเวล แล้วก็ลงมา3ตัวแบบปึ้งเลย
จัดเรียงสวยๆงามๆ
หรือจะลงแบบแค่ตัวเดียวก็ได้แบบหมายถึงว่าบนมือ3ใบไม่ครบ มีมาแค่ใบเดียวก็ลงไปยืนไว้ก่อนก็ได้
อืมฮึ
แต่จะใช้เอฟเฟกต์ไม่ได้เพราะเอฟเฟกต์พวกนี้จะบอกว่าต้องอยู่ในสภาพของการ maximum เท่านั้น
ครับผม
แล้วบางคนอาจจะถามว่าพี่ครับ แล้วถ้าเกิดว่าผมมีการ์ด monster อยู่บนสนามอย่างเงี้ย ผมจะ maximum ได้ไหมครับ
คำตอบคือ
คำตอบก็คือสามารถทำได้ครับผม โดยการเอา monster พวกนี้ลงสู่สุสานไปเลยครับ แล้วก็ special maximum ได้ทันที
อ๋อ
เมื่อประกาศ maximum ปุ๊บ monster บนสนามเคลียร์ออกทันทีครับ
อ๋อโอเคครับผม
โอเค ส่วนการ์ด maximum เนี่ยมีความพิเศษของมันก็คือ มันจะใช้เอฟเฟกต์ได้ก็ต่อเมื่ออยู่ในสภาพ maximum เท่านั้น
ครับ
ข้อที่ 2 ก็คือเมื่อ maximum attack แล้วเนี่ย มันจะมีพลังโจมตีที่เปลี่ยนไปครับ ไม่ใช่เอา monster พลังโจมตีมารวมกัน แต่มันจะมีเขียนเนี่ยครับ maximum attack เขียนเอาไว้บนการ์ดอย่างนี้ แล้วก็เขียนตัวเลขเอาไว้เลย ยกตัวอย่างเช่นoverload ตัวนี้ก็คือ 3,500
อ๋อครับผม
นี่คือพลังโจมตีของ maximum
แต่ถ้าลงแยกใบก็จะมี Defense 0ทุกตัวแล้ว Attack ก็เป็น 800 1,500
800 1,900 500 ซึ่งต่ำมากๆมันก็เลยไม่ได้เหมาะที่จะเอามาใช้ในการแบบว่า
อ๋อโอเค โอเค
การอัญเชิญ
โอเคครับ
ลืมบอกไปว่าถ้าเกิดว่าอยากจะลง monster ปกติในสภาพตั้งป้องกันก็ต้องลงแบบเซตคว่ำนะ
ใช่ครับไม่สามารถหงายป้องกันได้
ก็เหมือนกับ Master Rune ก็คือต้องลงแบบเซตคว่ำเท่านั้น แต่จะเซตคว่ำกี่ใบก็ได้เหมือนกัน
ครับผม ครับผม
ไม่มีปัญหา พวกนี้จะลงแบบเซตคว่ำก็ได้ แต่ถ้าเกิด maximum ต้องหงายหน้าเท่านั้น
อ่าโอเค
โอเค ต่อไป maximum เนี่ย เมื่อประกาศโจมตีจะโจมตีได้แค่ครั้งเดียว
ครับผม
เหมือน ให้เปรียบเสมือนกับว่าเรามี monster หนึ่งตัวบนสนาม
อ่า
แต่ว่ากินสามช่องนี้ไปแล้วนะ
อ่าครับ ผมขอมีคำถาม
ครับผม
สมมติถ้าอีกฝ่ายตีมอนแม็กถ้ามอนอีกฝ่ายตี maximum เราคือถ้าต้องการตีแค่ตัวใดตัวหนึ่งสามารถตีได้ไหมที่เพราะมันมีอยู่สามใบต่อกัน
คำตอบก็คือไม่ได้ครับ maximum นั้นถือว่ามีตัวเดียวบนสนามครับผม
ก็คือ maximum ที่3,500
ใช่ครับ
โอเคครับผม
ก็คือตัวกลางนั่นแหละ ตัวเลเวล10
ผมขออีกหนึ่ง
ครับ
ถ้ามันมีเทคเวทที่ว่าทำลายการ์ดบน field หนึ่งใบก็คือว่าถ้าโดน maximum คือตายทั้งสามตัว
ถูกต้องครับผม maximum นับเป็นการ์ดใบเดียวครับ
โอเค โอเคครับผม
ก็ยิงตายกันได้ง่ายๆ คุณเห็นว่าอู้ attack 3,500สูงจังเลย ตายได้ง่ายๆเหมือนกันนะครับ
ครับผม
แต่ตัวอย่าง Overload นี้เองก็มีพลังโจมตีที่ค่อนข้าง3,500เนี่ย คือพลังขั้นต้นเอฟเฟกของตัวซ้ายกับตัวขวาเนี่ย
โอเค
เราสามารถกดใช้งานได้ด้วย
อืมฮึ
ก็เหมือนกับว่าเราลงไปปุ่มใช่ไหมเอฟเฟกตัวซ้ายก็ใช้งานไป
อืม
เอฟเฟกตัวขวาก็ใช้งานไป
อ่าฮะ
มันจะสามารถใช้งานแล้วก็ถือว่าเพิ่มพลังให้กับตัวมันเองได้
โอเค
โอเค ก็จบการเรียนรู้ของ Maximum ไป
ยัง โอเคโอเคต่อไป
การโจมตีได้เห็นไปแล้ว
ต่อไป
ต่อไปมันก็จะเป็นเข้าสู่ End Phase
ขอเพิ่มมานิดนึงได้ไหมเรื่องการ์ด
ได้ครับได้
monster
ได้ครับ
มันจะมีการ์ดที่เรียกว่าอะไรใส่ได้ใบเดียวทั้ง deck
อ๋อ Legend
อ่า
โอ้ยวันนี้ผมไม่ได้เตรียมภาพ Legend มา เดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บนึงไปหยิบภาพ Legend มาก่อน
ยกตัวอย่างก็ได้ว่าเป็นบูไอ
เดี๋ยวผมไปหยิบภาพ Legend มาก่อนดีกว่า
อืม
โอเค เมื่อกี้ผมไปหยิบการ์ด Legend มาแล้ว เพื่อนๆจะได้เห็นเลยก็คือการ์ดเป็น Legend ใบนี้ก็คือ Blue Eye White Dragon นั่นเอง
อ่าตายยากตายเย็น
ผมต้อง ขออภัยนิดนึงว่าเรื่องการ์ดมันอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
ตายยากตายเย็นการ์ดใบเนี้ย
เป็นการ์ดที่เรียกได้ว่าอยู่คู่ยูกิมาตั้งแต่ยุคที่หนึ่งเลยอ่ะ
บุกเบิก บุกเบิกเป็นการ์ดที่ใครบาฉีกกับมือ
แล้วมันก็ยังกลับมาได้
<laughs> โอเค
โอเค ต่อไปก็คือเหตุผลของการ์ดใบนี้ที่มันพิเศษกว่าเพื่อนเลยก็คือมันเป็นการ์ด Legend
อืม
Legend นี่จะเขียนถูกเขียนเอาไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะอาจจะตรงนี้อาจจะไม่ค่อยชัดนิดนึง
เพื่อนๆคิดว่าทำไมภาพมันทุเรศจังมันคือการ์ดฟอยล์นะครับต้องเข้าใจ
การ์ดจริงมันจะสวยมาก แต่ว่าพอมันเป็นรูปมันเลยไม่สวยเท่าไหร่
<laughs> อ่า โอเค
โอเค จุดเด่นของการ์ด Legend ก็คือจะสามารถใส่ได้ใบเดียวทั้ง deck
อืม
สมมติเพื่อนๆอาจจะถามว่า ถ้าเกิดผมมี Blue Eye หนึ่งตัว และผมมีการ์ด Legend ใบอื่นยกตัวอย่างเช่น Red Eye Red Eye นี่ก็เป็น Legend เหมือนกัน
รีเวทกับดัก
หรือเวทกับดักที่เป็นคำว่า Legend เหมือนกันเนี่ย จะสามารถก็คือใส่ได้ใบเดียวทั้ง
อ่า
deck ใช่ไหมครับพี่หมายถึงว่า Blue Eye หนึ่งตัว Red Eye หนึ่งตัว เวทหนึ่งใบคำตอบคือไม่ใช่นะครับ
อืมฮึ
Legend จะใส่ได้ใบเดียวทั้ง deck ก็หมายความว่าจะมี tag Legend เนี่ยอยู่ได้ใบเดียวแค่ในหนึ่งในกองเลย
อ่า
ถ้าจะมีเวทก็เวทหนึ่งใบ ถ้าจะมี Blue Eye ก็ Blue Eye หนึ่งใบ
ใช่ครับไม่สามารถมี legend ใน deck ได้เกิน2ใบเอ้ยหนึ่งใบเกินหนึ่งใบ
ไม่เกินหนึ่งใบก็คือใส่ได้ใบเดียวทั้ง deck ไปเลย
เรื่อง monster ก็ยังใส่ได้อย่างละ3ได้กันไปอย่างละ3เหมือนเดิมครับ
ใช่ใช่
โอเค
โอเค
เรื่อง legend น่าจะหมดไปแล้วเนาะ
อ่ะฮะ พอเอ็น
อ๋อการ legend ไม่มีอะไรเป็นพิเศษก็อัญเชิญอะไรเหมือนเดิมปกติอย่างบูไอก็สังเวย2ก็เรียก
อ่ะ ก็ 2ไว้2เรียกเหมือนเดิมไม่ได้มีวิธีเรียกพิเศษอะไร
ไม่มีพิเศษเหมือนแม็กซิมัม โอเค
โอเค ตรงนี้ก็หมดไปแล้ว สำหรับวิธีการเล่นแค่มันก็มีวิธีการเล่นแค่นี้เลย
อ่า อ่าฮะ
ง่ายๆที่เหลือมันก็อยู่ที่กลยุทธ์แล้วก็เอฟเฟกต์การ์ดแต่ละอย่างกันว่ากันว่าก็ว่ากันไป
โอเค
ซึ่งเราจะได้เห็น gameplay แล้วก็ข้อมูลของการ์ดมากขึ้นเนี่ยในคลิปต่อไปแน่นอน
ครับผม
สำหรับคลิปนี้เพื่อนๆก็ได้รับความรู้ใน Duel Rush กันไปเต็มที่แล้ว
ก็ น่าจะเครียดแล้วก็สนุกแล้วก็ บอกกับน้องๆที่น่าจะหัดเล่นยูกิว่าเอ้ยทำไมมันมีนานแล้วมันมีอะไรมาใหม่อ่า
ใช่ แล้วก็ยังมีข้อดีอย่างหนึ่งเลยก็คือ ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาประกาศเอา Duel Rush เข้ามาขายในต่างประเทศ หรือว่าขายนอกพื้นที่นอกจากญี่ปุ่นเนี่ยครับ คือตอนนี้เขายังขายแค่ในญี่ปุ่นอยู่เนาะ
อืม
ถ้าเขาเอามาออกมาขายเนี่ย ผมมองว่าเพื่อนๆอาจจะเอามาเล่นกันได้ง่ายมากขึ้น เพราะยูกิปัจจุบันเนี้ยคือมันมีแต่กล่องสุ่มเนาะ
อืม ใช่
เวลาเปิดมาโอ้โหการ์ดมัน20 30 40ใบอยู่ในนั้นอะ
อืม
กว่าจะสุ่มหาเจอการ์ดที่อยากเล่นแม่งก็โคตรยากเลย
อ่า
แต่ว่า Duel Rush เนี่ยแพ็คหนึ่งมันมี 20 กว่าใบเองครับ กล่องหนึ่งอะ
อ๋อ
เท่ากับว่าเวลาคุณเปิดแพ็คออกมาเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะได้การ์ดครบอย่างละ3อย่างละ3เนี่ยจากบล็อกบล็อกเดียวมีโอกาสเป็นไปได้สูงครับ
อืมฮึ
ก็ประหยัดเงินขึ้น
อ่า
เล่นง่ายขึ้น
แล้วก็ผมขอนิดนึงได้ไหม
ได้ครับ
สมมติถ้าเข้ามาไทยแล้วคนไทยซื้อลิขสิทธิ์ทำเป็นไทยแปลการ์ดเป็นไทยเหมือนแวนการ์ด
ครับ ครับ
ก็อยากให้เพื่อนๆช่วยกันอุดหนุนเพื่อ
สนับสนุน
ส่งเสริมให้มีการแข่งขันหรือจัดอะไรมากมายในการเล่น Duel Rush
ครับ
เพราะว่ามันเป็นการละเล่นใหม่เลย
ใช่
อืม
ลองเปิดใจอย่าไปมองว่า เฮ้ย มันไม่เหมือนยูกิ ให้เรามองไปเป็นเกมใหม่ไปเลยแล้วกัน
อ่าฮะที่ใช้ธีมยูกิ
ใช่ใช่
มีกลิ่นไอ อืมฮึ
หลังการ์ดยังเป็นหลังการ์ดยูกิอะไรยังเป็นยูกิอยู่มันมีความคิดแบบยูกิแต่ว่าเล่นง่ายขึ้นเข้าใจง่ายขึ้น
อืม โอเค
แต่เนื่องจากว่าตอนนี้มันอาจจะเป็นแค่ปีแรกๆแหละครับ
อือฮึ
หลังจากนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะ ออกทะเลไปทางไหนหรืออาจจะได้รับกระแสตอบรับที่อาจจะไม่ดีจนต้องยกเลิกไป
ใช่ฮะ
ผมก็ยังไม่อยากให้มันยกเลิกนะ เพราะว่า
อ่า
สำหรับผมผมรู้สึกว่าเฮ้ย การเนี้ยแม่งโอเคเลย เพราะมันเล่นง่าย
แล้วก็สำหรับแฟนเก่ายูกิที่เล่น gen เดิมนะครับ
ครับผม
ก็คุณลองเปิดใจเพราะว่าตัว Duel Rush เนี่ยเขาเอาธีมการ์ดเดิมๆมาใส่ด้วย
ครับ
อย่างบูไอเนี่ยอยู่ยงคงกระพันเลดไอเนี่ยก็ใส่ให้มาให้พวกคุณคิดถึง
Black Magician ก็ยังมีอยู่ แต่จะมีธีมแบบออกมาชัดเจนขนาดนั้นเลยไหมก็ไม่สามารถบอกได้ เป็นเรื่องของอนาคต
ใช่ครับ โอเควันนี้
โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน แต่และถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามอะไรสามารถทักเข้ามาในข้างล่างคอมเมนต์ใน YouTube หรือว่า
มาคอมเมนต์ให้ความคิดเห็นกัน
Facebook ก็ได้ เราก็จะ ตอบเพื่อนๆหรือถ้าเราไม่รู้เราก็จะไปหาข้อมูลมาแล้วก็เอามาตอบเพื่อนๆให้ได้แน่นอนครับผม
โอเค
สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีคร
สวัสดีครัับ 3 2 1 Duel.